เนี่ยเด็กๆกำลังหลับ ช่วงการหลับของเด็กเนี่ยโยมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ถ้าเรานึกถึงคำที่ว่า ช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุดอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรานอนหลับก็ได้ ช่วงที่เรากำลังหลับเนี่ยอาจเป็นช่วงที่เรากำลังมีความสุขที่สุดก็ได้ เป็นช่วงที่เด็กๆกำลังหลับเนี่ยโยมแล้วเกิดเหตุ ที่เราเคยดูข่าวกันตามข่าว เด็กๆอาจจะยังไม่ได้รู้สึกตัวอะไรเลยหลับแล้วก็หลับไปเลย แต่ก็อาจจะรู้สึกว่าทำไม หนูหลับนานจังเลย ทำไมไม่คุณครูไม่ปลุกสักที ทำไมคุณครูไม่เรียกสักที หรือบางทีพ่อแม่ก็ยังมีความรู้สึกว่า ทำไมลูกเราหลับนานจังเลย เด็กๆไม่ตื่นสักที ช่วงหลับนโยมอย่าปลุกเด็ก ให้เขาได้หลับ ในศูนย์เด็กเล็กแต่ละที่นะโยมถ้าเรา ในขณะที่เด็กกำลังหลับนะ ผู้ใหญ่ ไม่จำเป็นต้องหลับเป็นเพื่อนเด็ก คำนี้ก็หมายความว่า ให้เด็กๆหลับไป ในวัยที่เขาจะต้องหลับ เพื่อเก็บแรงเก็บกำลังไว้เรียนรู้ ฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกการเขียนฝึกการปั้นดินน้ำมัน แต่ผู้ใหญ่อย่าเพิ่งหลับ คอยดูเด็กๆของเราให้หลับ และผู้ใหญ่ก็เป็นคนคอยปกป้องให้เด็กๆได้หลับ ตรงนี้ก็อุปมานึกถึงว่า ในขณะที่เด็กกำลังพักผ่อน ผู้ใหญ่ก็ช่วยเป็นคนคุ้มภัย ป้องกันไม่ให้เด็กๆถูกทำร้ายในขณะที่ เด็กกำลังสร้างอนาคตสร้างความฝัน พ่อแม่ในบ้านต้องไม่ทะเลาะกัน พ่อแม่ในบ้านต้อง มีการ ทำอะไรหลายอย่างเพื่อที่จะให้เด็กตื่นมาพร้อมกับการเรียนรู้ที่เขาจะพัฒนา เนี่ยมือเล็กๆขาเล็กๆของเด็กเนี่ย พ่อแม่ก็ถ่ายทอดถ่ายเทพลังจากพ่อแม่เนี่ยทำงานลงไปเป็นกำลังแขนกำลังขาของเด็กๆแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งกำลังแขนขาของเด็กๆเหล่านี้เขาก็จะแข็งแรงขึ้น แต่แขนขาของเรานี่ก็จะอ่อนกำลังลงอ่อนลงอ่อนลง เพราะกำลังของเรามันก็ถูกถ่ายเทเข้าไปสู่ในชีวิตของเขา แต่จริงๆความแก่เนี่ยโยมมันก็เอากำลังของเราไปในแต่ละวันเนี่ย มันเอากำลังของเราไป โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ถึงเราจะไม่ทำงานเพื่อให้เด็กเติบโตแขนขาก็หมดแรงไปอยู่แล้ว แต่บางคนเลือกที่จะ ให้กำลังมันหมดไปด้วยการไปเติมแรงให้กับเด็กๆของเรา เมื่อเด็กๆได้รับการ เติมแรง วันหนึ่งเมื่อเขาตื่นมาในวันที่เราหลับไป ก็คือวันที่เราแก่ตัวตายกันไปหรือจะไม่แก่แล้วตายเนี่ย เด็กๆก็จะรู้สึกว่ากำลังแขนกำลังขาของหนูเนี่ยได้มาเพราะ คนที่ เพิ่งจะแก่ตัวแล้วนอนหลับไปคือความตายเนี่ย ขอบคุณที่ให้กำลังแขนขามาหนูจะตอบแทนบุญคุณสังคมกตัญญูต่อสังคมด้วยการใช้กำลังแขนกำลังขาของเราเพื่อประโยชน์ของสังคมให้มากขึ้น ตรงนี้โยมเป็นเรื่องสำคัญหนึ่งนะ เด็กหลับ อย่าเพิ่งปลุก ให้เขานอนหลับให้เต็มที่เก็บแรงเพื่อที่จะ ไปเรียนรู้ สอง พ่อแม่ช่วงที่เด็กหลับพ่อแม่อย่าเพิ่งหลับ คำว่าอย่าเพิ่งหลับก็หมายความว่า ต้อง ตื่นพร้อมที่จะทำงานหาเงิน เก็บ หลายๆอย่างเพื่อที่จะให้เด็กๆตื่นมาพร้อมกับการที่เขาไม่รู้สึกขาดอะไร เขาจะต้องรู้สึกว่า ได้อะไร จากผู้ใหญ่ที่ให้เขาสามก็คือ กำลังแขนขาของเรายังไงมันก็ต้องหมดไปด้วยความแก่ชราในอนาคตยังไงก็ต้องหมดไป แต่อย่าให้มันหมดไปโดยที่ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นมาให้กำลังมันหมดไปด้วยการ ช่วยเหลือเด็กๆของเราให้เด็กๆเขาได้เติบโตมาพร้อมกับ คุณภาพแล้วเขาจะได้มา ตอบแทนบุญคุณสังคมและเราก็จะได้ผลพลอยจากประโยชน์ที่ เด็กๆได้ตอบแทนสังคม ความกตัญญูที่เขามีให้เรายังไงเขาก็ต้องมีแน่ๆ หลับยัง หลับยัง หลับแล้ว นะเดี๋ยวสวดมนต์นิดหนึ่ง สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง ขวัญเอ๋ยขวัญมาเด็กๆทั่วประเทศไทยทั่วโลก ผู้ใหญ่ยังอยู่ใกล้ๆหนูทุกคน ไม่ต้องกังวล เด็กๆจะปลอดภัยผู้ใหญ่ทั่วโลก เขากำลังมอง กำลังดู และคอยป้องกันให้หนูๆเติบโต อาจจะมีพลาดบ้างในบางเหตุการณ์ก็อย่าได้โทษผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาก็ทำเต็มที่ของเขาแล้ว หลับพักผ่อน เนี่ยจริงๆอาตมาว่านะเด็กๆเนี่ยเขาก็ หลับของเขาไปบางที อาตมาว่าอาตมาก็ เพลียๆเหนื่อยๆก็ นอนมัน <laughs> เนี่ยถ้าเราฝึกให้เด็กนอนแบบปางไสยาสน์นี้นะ นอนเนี่ยฝึกนอนให้เขามีสติรู้ตัวแล้วก็ ค่อยๆรู้ตัวแล้วก็ หลับไปกับท่านี้ก็ดีนะ เป็นท่าปางไสยาสน์ ที่พระพุทธเจ้านอนท่านี้นะเราก็ฝึกให้เด็กนอนอย่างนี้ แล้วเราก็หลับไปนอนหนุนแขนอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็หลับไป ฝึกสติในการนอนได้เหมือนกัน พอดี นั่งรถผ่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลเนินทราย อาตมานั่งมอเตอร์ไซค์มานะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา ก็เลยลงเอาขนมมาให้เด็กแป๊บหนึ่งช่วงหลับพอดีก็ขอเป็นธรรมะสักตอน หนึ่ง อย่าให้กำลังมันหมดไปโดยไม่มีประโยชน์ เอากำลังมาช่วยเด็กให้เด็กเติบโตพร้อมด้วยกำลังแขนขาของเราไปอยู่ในกำลังแขนขาของเขา สองเด็กหลับเราอย่าเพิ่งหลับคอยดูแลคอยปกป้องเด็ก สาม อะไร ลองพิจารณาดูลืม อาตมาลืม วันนี้นะโยมนะก็ขอเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้ได้ประโยชน์ด้วยกัน ขวัญเอ๋ยขวัญมา กลับวัดแล้วฝากขนมครูไว้ โอ้ย เดี๋ยวก็ตื่นแล้วแป๊บหนึ่ง ส่วนเด็กๆที่ เหตุการณ์จากไม่กี่วันนี้เด็กๆก็คงตื่นแล้วละโยม ตื่นที่ไหนสักที่หนึ่ง ที่ที่เขาจะไม่เจอคนใจร้ายอีก เขาจะตื่นที่ไหนสักที่หนึ่ง ตื่นแล้วเหรอ อีกนิดนึง หลับอีกเดี๋ยว หลับอีก หลับอีกแป๊บนึงหลับอีกแป๊บนึง หลับอีกเดี๋ยว เนาะเดี๋ยวค่อยตื่น วันที่ 11 ตุลาคม 2565 เจริญพรญาติโยมมาร่วมกัน งานบุญตักบาตรเทโว ที่วัดธรรมาภิมุขตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด วัดธรรมาภิมุขนี่เราจะเรียกชื่อกันอีกชื่อหนึ่งคือวัดไร่ป่า เพราะชื่ออยู่ในหมู่บ้านไร่ป่า ในโซนเนี้ย นะโซนนี้โยมบอกว่าขอจัดแต่งดอกไม้สวยๆสักหน่อยได้ไหมนะเผื่อว่าคนมางานแล้วจะได้ ขอถ่ายรูป คืองานบุญทุกงานเนี่ยโยมมักจะต้องมีจุดเช็คอิน นะก็บริเวณข้างศาลานักเรียนเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะเชิญว่าหน่อยขอเชิญชวน
ค่ะ มาเชิญชวน
มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโว
มาร่วมมวล
ตักบาตรเทโว
ตักบาตรเทโว
ที่วัดไร่ป่า
ที่วัดไร่ป่า
จังหวัดตราดกันนะคะ
จังหวัดตราดใช่ไหมคะ
วันใหม่นี่นะแล้ว ขอเชิญชวนนะคะ
ขอเชิญชวนนะคะ
มาตักบาตรเทโวกันค่ะ
มาตักบาตรเทโวกันค่ะ
วันที่11ตุลาคมนะคะ
วันที่ 11 ตุลาคมนะคะ
เหลือเวลาอีกแค่2วัน
เหลือเวลาอีกแค่2 วัน
วันใหม่เป็นนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
เป็นค่ะ
โอ้เป็นนางฟ้าด้วยนี่เดี๋ยวมาดู หลานๆเป็นนางฟ้ากันนี่เป็นนางฟ้าเปล่าคะเนี่ย
หนูเป็นค่ะ
เป็นด้วยเอาละ เดี๋ยวมาดูเลย จุดนี้เป็นจุดที่โยมบอกว่า อยากให้เป็นจุดเช็คอิน เนี่ยโยมแต่ละท่านเนี่ย คุณครูเล็กก็ทำแบบทุ่มสุดตัวฮะวันนี้ทุ่มสุดตัวลงไปนอนกลิ้งเลยจะดีไหม ขนาดนี้แล้วกลิ้งเลยดีกว่านะ โยมก็ดูแลเรื่องดอกไม้นะโยมสาวร้านเจ้าสาวบิวตี้ โยมสาวบิน
57ค่ะ
57 <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนชื่อร้านหรือว่า
ชื่อไม่ได้เปลี่ยนชื่อร้านเจ้าสาวบิวตี้เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ แล้วงานนี้โยมสาวจะแต่งตัวให้ กับหลานๆที่มาเป็นนางฟ้าเนี่ยคือ
แต่งตัวให้นางฟ้าค่ะ เชิญทุกท่านประชาชนทุกท่านมานะคะมีกันหาชาลีพระเวสสันดร
อ๋อ
นางมัตสีกันเอชูชก
ชูชกนะ
มีหมดเลยค่ะ ค่ะพระอินทร์พระพรหม
คือ นางฟ้าเราเนี่ยเราก็ไม่เน้นว่าเป็นเด็กผู้หญิงอย่างเดียว
ค่ะ มีค่ะผู้ชายก็ได้เป็นเทพบุตรก็ได้ยังรับสมัครอยู่นะคะชุดยังอยู่ฟรีอยู่นะคะ
ผู้ชายบางที เด็กเล็กๆเนี่ยในเวลาพอแต่งเป็นเทพบุตรก็ดูน่ารักดีนะ
ค่ะ
ก็ดูดีเลย
ค่ะ ชุดยังอยู่นะคะร้านเจ้าสาวบิวตี้เชิญได้ค่ะ
เนี่ยโยมจุดนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะใครเข้ามาบริเวณนี้ได้เลย นะแต่ละจุดแต่ละที่ตรงนี้เป็นรางน้ำข้างล่างแต่ว่าพอปิด นะปิดแล้วก็ดูสวยเลย ก็ให้ญาติโยมเนาะเรา งานบุญแต่ละปีเนี่ย ที่วัดอาตมานี่ก็นานหลายปีเหลือเกินกว่าจะ มีงานตักบาตรเทโวสักปีหนึ่ง โดยเฉพาะปีนี้เนี่ย นะติดอยู่กับโควิดเสียหลายปี โยมก็เลยบอกว่าขอ โยมอย่าคิดว่าเป็นพรีเวดดิ้งงานแต่งงานนะอันนี้คือเป็นจุดเช็คอิน เดี๋ยวนางฟ้าเทพบุตรเทพธิดา จะถ่ายรูปกันตรงนี้หรือว่าโยมที่มาในงานเนี่ยโยมมาถึงในบริเวณนี้นะเดี๋ยวดูบริเวณหน้าวัด เนี่ยใครถนัดด้านไหนก็ทำเลยนะช่วยกันโยมทั่วประเทศไทยเนาะเรา มีงานอะไรได้ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน เนี่ยพอเลี้ยวรถเข้ามาในวัดปุ๊บเข้ามาปั๊บนี่เจอเลย นะบริเวณซ้ายมือนะตรงนี้ เข้ามาปั๊บก็เจอเลยซ้ายมือ อันนี้ต้นลิ้นมังกร นะเวลาพอ เขาเติบโตขึ้นมาก็เติบโตมาพร้อมกับสีสันของสายพันธุ์ที่แตกต่างกันไป นะต้นไม้ทุกต้นเนี่ยโยมเขาก็สวยในแบบของเขาอะ ดอกไม้แห้งเนี่ยเขาก็สวยในแบบของเขาอะนะดอกไม้สดเขาก็สวยในแบบของเขา นะมอสต่างๆเหล่านี้เขาก็สวยในแบบของเขา อย่าดูถูกตัวเองนะโยมเราทุกคนมีคุณค่าหมดเลย นะเราจะเก่งด้านไหนก็ตามทีเราก็เก่งแบบ ในแบบของเราอะแต่มันก็ไปเติมเต็ม เนี่ยเห็นไหมโยมต้นไม้ดอกไม้เหล่านี้เนี่ยเขาก็มีความเป็นของเขาแต่พอมาอยู่รวมกันก็สวยดีนะ เช่นเดียวกันในโลกนี้เนี่ยก็อย่าไปตำหนิกันเลยว่าใครเก่งกว่าใครใครเก๊กว่าใครใครเลิศเลอประเสริฐศรีใคร แบบไหนยังไงทุกคนมีความสามารถ เนี่ยอย่างทิดมอสเนี่ยเสื้อแดงเนี่ย คนเขาบอกทิดมอสปากดี แต่ก็ดีกว่าปากเสียนะทิดมอสนะ ดีกว่าครับ ดีกว่าครับ ทิดมอสเนี่ยพูดเก่งนะต้อนรับแขกเก่ง เอาดีเรื่องปากได้ นะแล้วก็เป็นช่างภาพมือหนึ่งของวัดเลยทีเดียวเป็นช่างภาพ ถ่ายรูปทั่วๆไปใครต้องการถ่ายรูปก็ติดต่อทิดมอสได้เลย ไปช่วยๆกัน เนี่ยโยมเรามีเนี่ยโยมที่เขียนชื่อที่ อะไรนะตะกร้าเนี่ยนะ ก็ให้ยืมตะกร้ามาจำนวนหลายพันใบ ตะกร้านี่ถึง 2-3 พันใบเลยทีเดียว เพื่อที่จะเอามาตั้งเดี๋ยวบริเวณนี้จะเป็นที่ตั้งหมดเลย ที่ตั้งของเก้าอี้ที่ตั้งของตะกร้าผลไม้แถวยาวมา แล้วก็ยาวไป แล้วก็ยาวไปออกโรงเรียนด้านโน้น แล้วก็ยาวออกวัดด้านโน้นจะเป็นลักษณะตัวยู นะตัวยูเนี่ยไปอย่างนี้ เพื่อที่จะให้โยมได้มาตักบาตรกัน พระก็เดินลงมาจากเนินเขาด้านบนที่เป็น อุโบสถด้านโน้น ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณที่ปิดทองพระเข้ามาไหว้พระธูปเทียนดอกไม้อยู่ด้านโน้น เข้ามาแล้วก็มาเจอซุ้มตรงนี้เลย จุดเช็คอิน
เรียนไปอยู่ข้างในแล้วแต่เนี่ยเล็กสุด
เฮ้ครูเล็กเด็กเราอะมาเป็นนางฟ้าประมาณกี่คนนะโรงเรียนสุนันทา
22
22แต่ก็อาจจะมี
เพิ่มมาขอเพิ่มมา
หลงมาเพิ่มนะเราก็ไม่ทราบนะว่าบางคน บางทีพ่อแม่อาจจะตัดสินใจวันนั้นไม่ได้
ได้ค่ะก็เมื่อวานก็มีโทรมาไลน์หนึ่งค่ะจะมีมาเพิ่มเรื่อยๆ
อ๋อ ดีแล้วผู้ชายได้ผู้หญิงได้นะใครต้องการเอาลูกมาเป็นนางฟ้าก็ ต้องติดต่อใครอะ ร้านเจ้าสาวบิวตี้เนาะ ก็โยมแต่งตัวให้ฟรีอะโยมไม่ได้คิดเงินทองอะไรอะ แล้วแต่งอย่างนี้มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้เนาะ <laughs> นะโยมชุดนี้ก็โยมช่วยงานวัดทั้งนั้นเลยเนี่ย ร้านบ้านขนมไทยลักษมี นะ ขนมไทย อ่ะนะโยมเนาะก็ ให้ดูของปลอมสักหน่อยโยมมาดูของจริงกันก็แล้วกันในวันนั้น มายืนถ่ายรูปมุมนี้ก็ สวยดี คือก็จริงๆโยมอะไรที่มันเป็นตัวประกอบบุญได้นะเราก็ประกอบบุญกันไป อย่างน้อยๆเนี่ยมาวัดแล้วนะก็มี ภาพที่น่าจดจำ อย่างน้อยๆนะโยมก่อนที่เราจะสิ้นลมนะถ้าหากว่าเราจำภาพว่าครั้งหนึ่งเราไปทำบุญที่ไหนอย่างไร ปลื้มใจอย่างไรแบบไหนจิตมันเป็นสุขในขณะนั้นก็อาจจะไปสู่สุคติได้ในขณะที่เรานึกถึงบุญของเรา นะอนุโมทนาสาธุ บริเวณนี้อาตมาก็ไม่ได้จัดหรือว่าตกแต่งอะไรแบบเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เลยนะ อาตมาก็ต้องการเพียงแค่ให้เป็นที่สำหรับเด็กเด็กมาเรียนธรรมะแล้วเด็กก็ได้นั่งทานอาหารกันบริเวณโคนต้นไม้เท่านั้นเอง แต่บังเอิญโยมเขาบอกว่า มอสเขียวๆที่พื้นเนี่ยมันดูมีเสน่ห์จังเลย ก็ไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไรเขาหรอกนะเขาขึ้นมาเองเขาตามพื้น อิฐตัวหนอนที่ อาตมาก็ผสมปูนนะแล้วก็ใส่บล็อกอัดออกมาเป็นอิฐตัวหนอน นะช่วยกันทำกับเด็กๆจนออกมาเป็นพื้นแบบนี้ โยมก็เลยบอกว่าดูสวยดีดูมีเสน่ห์ดี ก็เลยขอเป็นสักมุมหนึ่ง นะก็อนุโมทนาบุญด้วย วันที่11ตุลาคมนะโยม11ตุลาคมปีนี้วันนี้วันที่9แล้วพรุ่งนี้10มะรืนนี้11นะก็จะมีคนเต็มวัดเลยโยมน่าจะหลายพันคนน่าจะถึง 3-4 พันคน นะก็ขอเจริญพรนะใครสะดวกก็มาร่วมกัน ตักบาตรเทโวตรงนี้เป็นแค่จุดเล็กๆนะโยมเป็นมุมเล็กๆนะยังมี บนอุโบสถด้านบนมีศาลาการประเรียนด้านบนนะแล้วก็มีองค์พระพุทธลีลาธรรมาภิมุขสุขสถิตประชาเนินทรายพระยืน อยู่ด้านบนเขาหน้าวัด นะก็เจริญพรมาร่วมบุญกัน อนุโมทนาสาธุ ในเมื่อเราไม่ใช่เจ้าชีวิตใคร เราจะไปทำให้ใครเขาเปลี่ยนไปไม่ได้หรอกโยม ก็ในเมื่อทุกคนเลือกที่จะมีความสุข เราจะไปเปลี่ยนเขาได้ยังไง วันนี้ญาติโยมมาวัดกันเยอะ วันนี้ มากันเกือบจะทุกบ้าน มาเพื่อเตรียมงาน ตักบาตรเทโววันที่ 11 ตุลาคม 2565 ที่วัดธรรมาภิมุขที่อาตมาจำพรรษาที่นี่ เตรียมพร้อม นำโดยหลวงพ่อพระครูสุธรรมาธรเจ้าคณะตำบลเนินทรายเจ้าอาวาสวัดธรรมาภิมุขตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด โยมเห็นรอยยิ้มเหล่านี้ รู้สึกเหมือนกันไหมว่าเราไม่ใช่เจ้าชีวิตใคร และเราก็จะไปห้ามให้ใครเขาเปลี่ยนไปไม่ได้หรอก หลายคนเขาเลือกที่จะเปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความสุข ทุกคนที่กำลังทำงานไป เขาก็เคยมีความทุกข์ ผ่านโศกผ่านร้อนผ่านหนาวมากันมาก แต่สุดท้าย ก็เห็นเขาผ่านกันได้ทุกคน หลายคนที่พยายามชวนคุยเรื่องเดิมๆว่าทำไมคุณไม่มีความทุกข์กับเรื่องนั้นเลยหรือ เราจะไปห้ามเขาได้ยังไงเมื่อเราไม่ใช่เจ้าชีวิตเมื่อเขาเลือกที่จะมีความสุข ท่านทั้งหลายลองดูเถิด ทุกๆการทำงานของญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาเตรียมความพร้อม ที่จะให้เกิดความเรียบร้อยที่สุดเพราะเราเป็นเจ้าของบ้านเราจะต้องต้อนรับทุกคนอย่างสมเกียรติที่สุดและดีที่สุด ความสามัคคีเหล่านี้ ก็เกิดมาจากคนที่เคยล้มมาแล้วทั้งนั้น แต่ละคนเคยนอนร้องไห้ แต่ละคน เคยเก็บอะไรหลายอย่างไว้โดยที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เขาเลือกที่จะมีความสุขไง เขาเลือกที่จะมีความสุข ฉะนั้นเราไม่ใช่เจ้าชีวิตเขา จะไปชวนให้เขามีความทุกข์ไม่ได้ แต่วันนี้ทุกคนเลือกที่จะมีความสุขและความสามัคคีที่เราได้เห็น กันในทุกการทำงาน ล้วนเกิดมาจากความศรัทธาที่มีความเชื่ออย่างมั่นคงอย่างลงลึกแล้วว่าทุกอย่างที่ทำนั้นเป็นบุญนะฉันก็ทำบุญของฉันเพราะฉันก็รู้ว่าสักวันหนึ่งฉันก็ต้องตายไปจากโลกนี้ขอสร้างบุญสร้างกุศลติดตามตัวไปฝึกจิตของตนให้เป็นผู้เสียสละมีความสามัคคี เป็นคนที่ทำงานกับใครแล้วถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ขัดแย้งต่อใครและใครมากจนเกินไปก็มีบ้างเป็นธรรมดาที่จะต้องขัดอกขัดใจกัน แต่ขอให้วันนี้ นะเราทุกคนเลือกที่จะมีความสุขมากกว่าที่จะมีความทุกข์ เราไม่ใช่เจ้าชีวิตใครหรอกโยม จะไปเปลี่ยนให้เขามีความสุขก็ไม่ได้ถ้าเขาเลือกที่จะ มีความทุกข์เราจะไปเลือกให้เขามีความทุกข์ก็ไม่ได้ ก็ในเมื่อเขาเลือกที่จะมีความสุข เราทุกคนสามารถจะเลือกความสุขให้กับชีวิตได้ด้วยกันทุกคนทั้งนั้นเลยทีเดียว แต่ละคนที่มาร่วมทำงานผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านโศกมามากมายเหลือเกินเหลืออดเหลือทน บางอย่างเก็บไว้ก็อึดอัดบางอย่างพูดไปก็อึดอัด แต่ญาติโยมเหล่านี้ ก็ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาได้รอยยิ้มทุกรอยยิ้มบางครั้งก็อาจจะถามตัวเองเหมือนกันว่าฉันยิ้มเพราะมีความสุขจริงๆหรือเพราะฉันยิ้ม เพราะแกล้งยิ้ม แต่สุดท้ายจริงๆทุกคนก็มีคำตอบอยู่ในตัวเสร็จเรียบร้อย ว่าสุดท้าย เมื่อเราเจอความทุกข์และเราแกล้งยิ้มแซงยิ้ม แต่ในการแกล้งยิ้มบ่อยๆมากเข้ามันทำให้รอยยิ้มจริงๆเกิดขึ้นได้ ไม่ขัดแย้งกันสามัคคีกันทุกภาคส่วนในการทำงานตักบาตรเทโวปีนี้วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ที่วัดธรรมาภิมุข ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด เราทุกคนนำโดยหลวงพ่อพระครูสุธรรมาธรยินดีต้อนรับญาติโยมทุกคนเรามีโรงทานเยอะนะเรามีข้าวของเตรียมไว้พร้อมสำหรับคนที่จะมาตักบาตร มาแต่ตัวเปล่าๆก็มาได้ นะมีที่จอดรถมีรถรับในการที่จะเมื่อจอดรถแล้ว ก็นำคนมาถึงวัดนะด้วยการมีรถเล็กๆมอเตอร์ไซค์ซาเล้งพ่วงข้างนะรับมาถึงวัดได้ นะที่จอดรถสะดวกสบายต้นไม้ร่มรื่นมีเด็กเล็กๆคอยยิ้มต้อนรับด้วยนะโยม ทุกๆรอยยิ้มทุกๆการทำงานความสามัคคีเกิดขึ้นแล้วและเชื่อว่า นะเราทุกคน ก็คงรู้เหมือนกันว่า เราผ่านมาได้ตั้งหลายเรื่องแล้วผ่านมาได้ตั้งกี่เรื่องแล้วล่ะ แล้วมันจะแค่ไหนกันเชียวกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ทุกคน รู้ดีว่าพรุ่งนี้มันจะมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ ก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า ก็ผ่านมาได้ตั้งกี่เรื่องแล้วล่ะ ผ่านมาได้กี่เรื่องแล้ว แล้วมันจะแค่ไหนกันเชียวกับเรื่องพรุ่งนี้ โครงสร้างของเรื่องพรุ่งนี้มันก็น่าจะประมาณคล้ายๆกับที่ผ่านมานี่แหละ เราจะเข้มแข็งขึ้นยิ้มเก่งขึ้นเราจะยิ้มเก่งขึ้นไม่ว่าจะแซงแกล้งยิ้มหรือยิ้มจริงแต่สุดท้ายรอยยิ้มจากความสุขจริงๆมันจะเกิดขึ้นจริงๆ จากการที่เราได้ทำความสุขให้มันเกิดขึ้นจริงๆญาติโยมทุกท่านเหล่านี้อยู่กับปัจจุบันมีความสามัคคี ผู้นำชุมชนดี ทุกภาคส่วนดีความสามัคคีเกิดขึ้นจริงๆ เจริญพรนะโยมนะวันที่ 11 ตุลาคมมีเวลาก็มาเถอะ นะจะวัดนี้ก็ได้หรือวัดไหนใกล้บ้านอย่างไรอาตมาก็ยินดีอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วย ถ้าต้องการจะมาพบกันมาได้เห็นกันมาทำบุญร่วมกัน ก็ได้ตามอัธยาศัย นะผู้ใหญ่บ้านหมู่8ก็พร้อมผู้ใหญ่บ้านหมู่3ผู้ใหญ่บ้านหมู่2กำนัน นะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกคนเตรียมพร้อมหมดเลย มานะโยมนะมาร่วมทำบุญกันความสามัคคีเกิดขึ้นแล้วและเชื่อว่ามันจะเป็นความสามัคคีที่งดงามเราไม่ใช่เจ้าชีวิตใครจะไปทำให้ใครเขามีความทุกข์ไม่ได้หรอกโยมเมื่อเขาเลือกที่จะมีความสุข มีความสุขนะโยมนะ และเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองพัฒนาชีวิตตัวเองให้มีความสุขมากขึ้นขอทุกท่านมีความสุขยาวนานเถิด มีเวลาแป๊บหนึ่งก็หนีออกจากวัดไปแล้วก็ไปบรรยายธรรมให้กำลังใจคุณครูเกษียณทั้งหมดของจังหวัดตราดวันนี้
ทุกท่านนะคะ มีความ ดีใจแล้วก็ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนกับพวกเราในวันนี้นะคะที่ได้มากล่าวขอบพระคุณท่านอาจารย์ศักดานะคะ ท่านอาจารย์ศักดาคะ1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป ไวมากแป๊บเดียวเอง นานๆซึ่งเราจะได้มีโอกาสมาฟังการบรรยายธรรมแล้วก็ให้ประโยชน์ให้ความรู้กับพวกครูที่ปลดเกษียณกับน้องๆที่ปลดเกษียณในวันนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนคงจะดีใจเช่นเดียวกับตัวดิฉันเพราะว่าโอกาสที่จะได้พบท่านนั้นน่ะ น้อยมากวันนี้ท่านได้มาหาเราณที่นี้ท่านครั้งแรกพบท่านครั้งสุดท้ายที่วัดไผ่ล้อม